รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้อินดี้อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร อินดี้จะพาทุกคนไปเช็คอินถนนย่านเก่าแก่ใครที่เคยดูหนังที่ถ่ายทำที่ฝรั่งเศส จะชอบมีเก้าอี้แบบนี้ และข้างหลังเป็นตึกหอไอเฟลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันไปถึงบ้านเราเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นวัดแทนซึ่งมีความคลาสสิกมากๆ
เริ่มจากฝั่งสปอร์ตตัวจริง Isuzu X Series Too Hot to Handle ครั้งนี้ X Series มาพร้อมโฉมใหม่ ภายใต้แนวคิด Bold and Dynamic Concept
วันนี้เอิร์ธมาอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาที่งานนี้เลยครับ Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ จัดเต็มแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป
สวัสดีครับ อยู่กับอินดี้และรายการ Drive Thru ตอนนี้อินดี้อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร และข้างหลังของอินดี้นี่ก็คือเสาชิงช้าที่ทุกคนรู้จักกันดี เพื่อนร่วมเดินทางของอินดี้วันนี้ก็คือ TOYOTA CAMRY HEV ครับ วันนี้อินดี้จะพาทุกคนไปเช็คอินถนนย่านเก่าแก่มีอะไรน่าสนใจกำลังเป็นที่นิยมฮอตฮิตกันเลย ไปดูกันว่าอินดี้จะพาไปไหนบ้าง ไป อ่าตอนนี้อินดี้อยู่ที่ร้านเก่าแก่มากทุกคนอายุเกือบร้อยปีออล็อกยุนนะ เป็นร้านอาหาร breakfast อาหารเช้าที่มีความคลาสสิกมากๆ ซึ่งเวลาเปิดปิดเนี่ยเขาจะเขียนไว้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วทุกคนก็คือหกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครึ่งอยากจะบอกว่าอยากให้มากันเร็วๆอินดี้มาเร็วแล้วนะ คิวยังเยอะขนาดนี้ เป็น breakfast จะมีเบคอนกุนเชียงแล้วก็ไส้กรอกส่วนข้างล่างเนี่ยเขาจะปูด้วยแฮมแล้วก็มีไข่อยู่ข้างล่าง อร่อยมากซอสมะเขือเทศนะไม่หวานเลยทุกคนพอกินด้วยกันแล้วมันเข้ากันมากไข่เยิ้มๆขนมปังสังขยานะใบเตยอ่ะมีแค่เสาร์อาทิตย์นะทุกคนใครต้องการที่จะกินใบเตยส่วนอันเนี้ยมีอยู่แล้ว original เลยคือชาไทย หอมนุ่ม อร่อยสิ่งสำคัญคือไม่เลี่ยน อิ่มกับอาหารแล้วเขามีกาแฟโบราณด้วยเป็นสูตรของทางร้าน อร่อยมากรสชาติกาแฟรสชาติอาหารรวมไปถึงของหวานขนมปังสังขยาเนี่ยมันกลมกล่อมมันเข้ากันได้ทุกอย่างมากันเยอะๆครับรับรองว่าอร่อยอิ่มสุขใจแน่นอน อินดี้อยู่ที่ตลาดตรอกหม้อนะครับทุกคนซอยเทสาซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ของกรุงเทพก็จะหลงเหลืออยู่ไม่กี่ตลาดและ ตลาดตรอกหม้อก็เป็นหนึ่งในตลาดนั้นซึ่งมีของขายเยอะมาก เดี๋ยวอินดี้จะขอเริ่มที่หมูปิ้งก่อนนะทุกคนเพราะมันเป็นของโปรดของอินดี้เอาหมูสามไม้ครับของโปรดทุกคนขาดไม่ได้จริงๆหมูปิ้งเนี่ยอืมอืมออเดิร์ฟอร่อย ตอนนี้อินดี้จะมาเมนูที่สองแล้วหลังจากหมูปิ้งก็คือซาลาเปา มีไส้อะไรบ้างนะครับ
หมูครีมเผือกเหลืองดำแต่หน้าเทศกาลต้องเป็นเจ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
อันนี้หมู
อืมเฮ้ยอร่อย
อ่ะใส่ซอสยิ่งอร่อย
อันนี้อันนี้คือซอสอะไรครับ
ซอสเปรี้ยว
อร่อยอร่อยแป้งอ่ะหนานุ่มอร่อยทุกคนแล้วหมูเนี่ย texture ของเขาเนี่ยจะมีความนุ่ม ไม่เหนียวแล้วจะมีไข่อยู่ข้างในด้วยซึ่ง
กินแล้วไม่ติดเหงือกมีแต่ติดใจ
ไม่ติดเหงือกแต่ติดใจตามที่พี่เขาบอก แนะนำอะไรบ้างครับพี่
ต้องแนะนำหมูกรอบ
โอเค
หมูหวาน
เป็นหมูหวานได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค อร่อยมาก ไม่เหนียวพี่เขามีทั้งแบบเป็น branding แล้วก็เป็นแบบ เพิ่งทำใหม่สดๆแบบนี้อืม อร่อยชอบ อันนี้ไม่เคยมาเดินตลาดเช้ามาก่อนซึ่งพอมาเดินแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่เรามีอาหารรับประทานเยอะแยะมากมายแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้นะทุกคนคือกาแฟ อเมริกาโน่น้ำผึ้งทุกคน เป็นร้านกาแฟที่อินดี้เลือกมา ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูแดงอบเตาถ่านนะทุกคนซึ่งวิธีการอบเตาถ่านของเขาเนี่ยคลาสสิกมากเลยอยู่ข้างหลังนู่น กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก อร่อย What do you love for the morning market? เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์ชาวต่างชาติมานะทุกคนก็เหมือนได้ถามเขาว่ามาครั้งแรกหรือเปล่าแล้วก็เขาชอบอะไรที่นี่อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้มาครั้งแรกเขามาที่นี่เพื่อต้องการอาหาร local อาหารที่เป็นอาหารไทยจริงๆอย่างเช่นผัดไทยหรือว่าพวกของหวานพวกแบบลอดช่องพวกกล้วยเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยแบบที่อินดี้เดินผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งซึ่งจริงๆตลอดทางนี้ก็เจอชาวต่างชาติมาอยู่เหมือนกัน ต้องบอกว่าหอมปากหอมคอนะทุกคนเพราะว่าของกินมันเยอะมากอินดี้ไม่สามารถที่จะรับประทานได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการก็บอกว่าเลือกมา สามสี่ ร้านแล้วก็มีเก็บรายละเอียดมาฝากทุกคนก็มากันเยอะๆครับที่ตลาดตรอกหม้อรับรองว่าอาหารอร่อยถูกใจเพราะตั้งแต่อินดี้แวะมาเนี่ยอร่อยทุกร้านถูกใจแน่นอน ตอนนี้อินดี้อยู่เป็นร้านดังแบบเก่าแก่มากใครที่ชอบกินเนื้อวัวใครที่ชอบกินแบบต้มที่มีความเข้มข้นหรือว่ามีความเผ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยกลิ่นที่ตีขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหอมมากอินดี้ต้องทำเสียงเบาเพราะว่าเราอยู่ข้างในแล้วเงียบสงบมากๆหนังสือเยอะมากหลายแนวมากๆให้เราเลือกที่จะนั่งอ่าน ทริปกรุงเทพของอินดี้ครั้งนี้นะครับทุกคนอินดี้อยู่กับ Toyota Camry เอช อี วี นะต้องบอกว่าเป็นรถใหญ่นั่งสบายกว้างขวาง ขับในกรุงเทพก็ได้ออกนอกต่างจังหวัดก็ได้ การออกแบบเนี่ยต้องบอกว่าหรู Luxury Modern เข้าถึงกับทุกวัย คือมันไม่ใช่ว่าเหมือนแบบคนวัยสูงที่จะขับได้แล้วนะทุกคนวัยรุ่น วัยอินดี้ก็สามารถขับได้เบาะที่นั่งของ Toyota Camry คันนี้เนี่ยนั่งสบายทุกที่กว้างขวางขาไม่ติดเลยนะทุกคนต้องบอกว่านุ่มสบายแอร์เย็นมาก Toyota เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคือแอร์เย็นอากาศร้อนๆเดินขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแบบไม่ต้องรอนาน ต้องบอกว่า Toyota Camry คันนี้เนี่ยเป็นรถนั่งขนาดใหญ่ที่ประหยัดน้ำมันด้วยระบบไฮบริดนะสิ่งที่นี่ถูกใจเลยคือศูนย์บริการทั่วประเทศนะจะขับไปไหนก็อุ่นใจเติมเต็มตัวอินดี้มากในทริปนี้ครับ ตอนนี้นี่อยู่ที่ถนนเฟื่องนครเป็นถนนที่เก่าแก่มากๆนะอีกถนนหนึ่งของประเทศไทยนะทุกคนซึ่งอยู่กรุงเทพเราเนี่ยแหละแต่ว่ามีข้างหลังอินดี้ก็จะมีภาพศิลป์ที่เราสามารถจะถ่ายรูปตรงนี้ได้เช็คอินตรงนี้ได้และที่สำคัญข้างหลังอินดี้ตัวนี้ก็คือ Paulette บี เค เค เป็นคาเฟ่ค่อนข้างที่แต่งในแนวแบบคลาสสิกหน่อยๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคาเฟ่นี้มีความสวยงามอะไรยังไงบ้าง ต้องบอกว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนแบบใน way คาเฟ่สไตล์ฝรั่งเศสนี่ก็จะมีเก้าอี้สีชมพูนะเป็นสีแบบพาสเทลแล้วก็จะ wall ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสีขาวรอบข้างนี่จะเป็นรูปที่เขาเหมือนแบบเก็ตไว้ว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นประมาณนี้แต่เดี๋ยวอินดี้จะพาทุกคนไปเห็นของจริงแน่นอนเราจะไม่เห็นแค่รูปภาพนี้เดี๋ยวจะไปดูของจริงกัน คาเฟ่เนี้ยเขามีทั้งหมดสี่ชั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่มีโซฟา มีเก้าอี้นั่งเป็นอีก part เล็กๆแต่ก็ไม่ใหญ่มาก ชั้นนี้ทุกคนเป็นชั้นที่สามารถมานั่งประชุมงานได้เพราะว่าเป็นโต๊ะใหญ่นะเป็นโต๊ะยาว อย่างที่อินดี้บอกนะว่าอินดี้จะพามาดูวิวชั้นสี่ตรงข้างหลังอินดี้เป็นวัดราชบพิธนะใครที่เคยดูหนังที่ถ่ายทำที่ฝรั่งเศสจะชอบมีเก้าอี้แบบนี้และข้างหลังเป็นตึกหอไอเฟลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันไปถึงบ้านเราเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นวัดแทนซึ่งมีความคลาสสิกมากๆ ขนมกับเครื่องดื่มร้านนี้มีเยอะมากครบครันแต่อินดี้เลือก salt caramel coffee แล้วก็ lemon tart เติมเต็มความสุขมากๆกับเช้านี้ของอินดี้ เยี่ยม มุมเนี้ยเป็นมุมหน้าเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเรามาเช็คอินที่นี่เราไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อนในกรุงเทพที่แบบมีคาเฟ่แบบนี้ที่สามารถเห็นวัดเห็นรอบข้างแบบนี้ด้วยเหรอต้องบอกว่า unseen ของตัวเองในกรุงเทพของอินดี้ ตอนนี้อินดี้อยู่คล้ายๆเหมือนเป็นร้านดังแบบเก่าแก่มากเกินหกสิบปีนะชื่อว่าหม่องราชบพิตรเป็นร้านคล้ายๆเหมือนเป็นร้านต้มเนื้อต้มเครื่องในเนื้อใครที่ชอบกินเนื้อวัวใครที่ชอบกินแบบต้มที่มีความเข้มข้นหรือว่ามีความเผ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยรสชาติเป็นยังไง รอดู นี่คือเมนูเด็ดประจำร้านต้องบอกว่ามีทั้งเครื่องในนะนี่มีไส้มีเนื้อตุ๋นคือยังไม่ทันได้รับประทานนะทุกคนแต่ว่ากลิ่นที่ตีขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหอมมาก นี่เนื้อตุ๋น ไม่คาวเลยทุกคนกลิ่นของสมุนไพรเนี่ยชัดมากเข้ากันได้ดีมากๆเหมาะกับการที่นี่กินกับข้าวสวยอย่างนี้ ร้านศึกสิทธิ์สยามนะเป็นร้านหนังสือเก่าแก่เกือบหกสิบปีได้แล้วทุกคนห้าสิบกว่าปี อินดี้ต้องทำเสียงเบาเพราะว่าเราอยู่ข้างในแล้วเงียบสงบมากๆหนังสือเยอะมากหลายแนวมากๆให้เราเลือกที่จะนั่งอ่านความเงียบสงบตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ เลือกสรรหนังสือที่เราผ่อนคลายตัวเอง อยากให้ทุกคนดีกว่ามาอ่านหนังสือกันเยอะๆ เพราะในสมัยนี้คือแบบอาจจะแบบติดโซเชียลมีเดียอาจจะเข้าถึงในระบบออนไลน์มากกว่าอินดี้อยากจะให้แบบพ่อแม่พี่ๆน้องๆเนี่ยรณรงค์ให้น้องๆหรือว่าเด็กสมัยนี้อ่านหนังสือกันไม่ต้องเยอะมากทุกคนวันหนึ่งก็แบบสิบนาทียี่สิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงได้จะดีมากเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยอินดี้ได้นั่งอ่านหนังสือไปสิบนาทีเนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบเรากระโดดดิ่งเข้าไปอยู่ในโลกของหนังสือจินตนาการมากมายที่เราได้คิดไปว่าเออเฮ้ยเราไม่ได้อ่านหนังสือมานานแค่ไหนแล้วนะอยากให้ทุกคนกลับมาโดดกลับสู่เวลาแบบอินดี้ครับ เราจะไปหาคำตอบกันว่าทำไมร้านซอสพริกถึงมีคนเช็คอินทำคอนเทนต์เยอะมาก จุดที่อินดี้ยืนอยู่ตรงนี้คือสามารถมองเห็นกรุงเทพได้ชัดมากตรงนู้นเป็นคุ้งน้ำบางกระเจ้านะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปอัปเดตยนตรกรรมจาก Isuzu นะครับกับรถทั้งสองรุ่นที่มีเอกลักษณ์ต่างกันอย่างสุดขั้วแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่เหมือนกันนะครับฝั่งหนึ่งคือความร้อนแรงของสปอร์ตพันธุ์แท้ Isuzu X Series และอีกฝั่งหนึ่งคือความหรูเหนือระดับในแบบ Mu X The Next Peak ยนตรกรรมสองสไตล์ที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกตัวตนครับ เริ่มจากฝั่งสปอร์ตตัวจริง Isuzu X Series Too Hot to Handle ครั้งนี้ X Series มาพร้อมโฉมใหม่ ภายใต้แนวคิด Bold and Dynamic Concept ทุกเส้นสายดุดันแต่ยังคงความเรียบหรู สะท้อนตัวตนคนรุ่นใหม่ได้อย่างชัดเจน ภายนอกมากับชุดแต่งใหม่ The X Package กระจังหน้า Multi Layer โทนเข้มตัด Granite Red ไฟหน้าเส้น Stylish Red Line และกันชนสเกิร์ตรอบคันดีไซน์ Integrated ที่ช่วยเสริม Aerodynamic พร้อม Aerodynamic Sport Bar เหนือกระบะท้าย และล้อ Gloss Black สิบแปด นิ้ว เท่สุดสายตา และนี่คือครั้งแรกนะครับของ Isuzu X Series ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force เร็วขึ้น แรงขึ้น ประหยัดกว่าเดิมครับ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แบบ Revtronic หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด Genius Sport Shift ขับสนุกเร้าใจในสไตล์สปอร์ตที่ขับได้จริงในทุกวันครับ ห้องโดยสารภายในยังคงเอกลักษณ์สปอร์ตพรีเมียม เบาะหนังดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ X และโทนสีดำเทาตัดแดง หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เจ็ด นิ้ว พร้อมกราฟิกสปอร์ต หน้าจอ Infotainment แปด นิ้ว ดีไซน์โทนแดง รองรับ Wireless Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมรองรับระบบความปลอดภัยครบครันตั้งแต่ อี เอส ซี ที ซี เอส เอช เอส เอ จนถึงกล้องถอยแบบ Built-in และอีกหนึ่งคันนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Mu X The Next Peak คันนี้นะครับผมที่ Isuzu นิยามใหม่ของคำว่าหรู และมั่นใจบนทุกเส้นทางครับ Mu X The Next Peak พาคุณก้าวสู่จุดพีคใหม่ของชีวิต ด้วยดีไซน์ภายนอกที่เรียบหรู แต่มีกล้ามชัดในแบบ เอส ยู วี ระดับพรีเมียม รุ่น อาร์ เอส มาพร้อมกระจังหน้า Black Diamond Grille กันชนหน้า Fighter Jet ดีไซน์ใหม่ และล้ออัลลอย อาร์ เอส ยี่สิบ นิ้ว พร้อมไฟหน้าไฟท้าย Dynamic Blade ที่สื่อถึงความพรีเมียมและเท่ในเวลาเดียวกัน ขุมพลัง ดี ดี ไอ Max Force สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้สมรรถนะทั้งแรงและประหยัด จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับนุ่มนวล มั่นใจในทุกสภาพถนน และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่มาใหม่ใน Mu X The Next Peak นะครับนั่นก็คือ Shock Up Stifflex Shock Absorber ช่วยลดการสั่นและโคลง เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ นั่งสบายทุกตำแหน่ง ครั้งแรกของ Mu X กับระบบช่วยขับ เอ ดี เอ เอส เต็มรูปแบบ ใช้กล้องหน้าคู่ ทรี ดี Imaging Stereo Camera ที่ช่วยตรวจจับได้ละเอียดแม่นยำ ให้ทั้งความปลอดภัยและความสบายใจในทุกเส้นทาง ภายในหรูขึ้นอีกระดับ โทนสีดำตัด lime green เฉพาะรุ่น อาร์ เอส เบาะวัสดุ Coolmax ช่วยลดการสะสมความร้อน หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อครบทุกฟังก์ชัน พร้อมระบบปรับอากาศ Dual Zone และช่อง ยู เอส บี ซี ทุกแถวที่นั่ง ทั้งหมดนี้คือยนตรกรรมใหม่จาก Isuzu ที่สะท้อนถึง สอง คาแรคเตอร์อย่างลงตัว X Series ความสปอร์ตที่ขับสนุกทุกวัน และ Mu X The Next Peak ความหรูที่ก้าวไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นสายลุยสายหรูหรือสายสปอร์ตนะครับ Isuzu มีตัวตนที่พร้อมจะไปกับคุณทุกที่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอิร์ธมาอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับมาที่งานนี้เลยครับ Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า นะครับจัดเต็มแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ Toyota นะครับบอกเลยว่าเปิดรถยนต์หลายรุ่นน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าไฮไลท์ของเรานะครับแน่นอนก็คือ All New Toyota Land Cruiser เอฟ เจ แต่ว่าบนเวทีเขาเนี่ยเขาก็จัดแสดงไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คอนเซปต์นะครับรวมไปถึง prototype สาม คันด้านหลังผมนี่บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับคันแรกนี่คือ Toyota Corolla Concept นะครับจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะและด้านหลังของผมนู่นอีกสองคันนะครับจะมีตัวรถตู้นะครับเป็นรถยนต์ที่จะมาสื่อว่าในอนาคตจะเป็น All New Commuter นะครับแต่ตอนนี้ยังมาเป็นฟอร์มของรถยนต์คอนเซปต์อยู่แต่ก็สวยงามไม่แพ้กันแน่นอนครับ นี่เลยนะครับ Land Cruiser เอฟ เจ นะครับพื้นฐานตัวถัง ไอ เอ็ม วี นะครับอันเดียวกันกับที่ใช้ในเจ้า Hilux Champ นั่นเองนะครับความยาวตัวรถประมาณ สี่จุดแปด เมตรนะฐานล้อเนี่ย สองจุดแปดห้า เมตรนะครับก็เอาจริงๆเนี่ยฐานล้อก็ใกล้เคียงกับตัว Hilux Champ Short Wheelbase ตัวใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับดีไซน์ด้านหน้าสวยงามแบบนี้นะครับไฟหน้ามีให้เลือก สอง แบบนะมีแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็มีแบบวงกลม แอล อี ดี ด้วยดีไซน์กระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยก็จะเหมือนกับ Land Cruiser สองห้าศูนย์ เลยนะครับโลโก้ Toyota แบบนี้นะด้านล่างมีความ rugged ดูค่อนข้างที่จะลุยๆนะและ feeling แบบนี้นะครับจะเห็นว่าชิ้นส่วน กระจังหน้าแล้วก็ชิ้นส่วนตีโป่งด้านข้างเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้เขาคิดมานะครับเพราะว่าตัวดีไซน์นี้สามารถถอดเปลี่ยนเป็นชิ้นแยกได้เลยนะครับในกรณีที่เป็นรอยนะครับหรือว่าไปออฟโรดเนี่ยตัวชิ้นพลาสติกด้านข้างสามารถถอดเปลี่ยนได้หมดทั้งคันเลย และลายล้อเขานะครับเป็น Black Gloss แบบนี้นะขอบ สิบแปด นะแต่อันเนี้ยยังเป็นยาง เอช ที ธรรมดาอยู่นะครับ Michelin Primacy เอส ยู วี นะคู่หน้านะครับช่วงล่างเป็นแบบ Double Wishbone นะครับเป็นตัวของช่วงล่างอิสระแยกซ้ายขวาด้านหน้านะครับก็ทำให้การขับขี่เนี่ยนิ่งมากขึ้นด้านหลังเป็น Solid Axle พร้อม coil spring เหมือนตัว Fortuner นั่นเองครับและระบบเครื่องยนต์เขานะครับใต้ฝากระโปรงนะตอนเปิดตัวนะมีเพียงแค่ สองจุดเจ็ด ลิตรนะครับที่เป็นตัวเครื่องเบนซินนะแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับมาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะครับลูกเดียวกันกับที่ใช้ในเจ้า Hilux Champ มาพร้อมกับตัวระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time All Wheel Drive นะครับรวมไปถึงระบบ safety นะครับ Land Cruiser เอฟ เจ จัดมาเต็มนะครับด้านท้ายเวลาเปิดมันก็จะเปิดกว้างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีล้ออะไหล่วางไว้ให้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าชุดไฟท้ายเขาก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะทันสมัยไม่แพ้ใครแน่นอนสำหรับ Land Cruiser เอฟ เจ คันนี้ครับ แต่ละรุ่นที่เปิดในวันนี้มากันในไทยแน่นอนรอชมกันได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เอิร์ธประดิษฐ์ต้องขอลาไปก่อนนะครับทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกันที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สิ่งมหัศจรรย์อีกที่หนึ่งที่อินดี้จะพาทุกคนมาก็คือ เป็นร้านซอสพริก มีคนเช็คอินเยอะมาก แต่เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันว่าทำไมร้านซอสพริก ถึงมีคนเช็คอินทำคอนเทนต์เยอะมาก ตามอินดี้ไปเลย ซอสพริกศรีราชาคนไทยเราไม่มีใครไม่รู้จัก ซึ่งร้านนี้เนี่ยเปิดมาเกือบร้อยปีใช่ไหมครับพี่
ครับผม
โอเค วันนี้เราอยู่กับพี่ชายสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ผมอยากจะรบกวนสอบถามพี่ในเรื่องรายละเอียดนะครับว่าเป็นมายังไงครับ
ผมมาตั้งแต่ร้านนี้มาตั้งแต่รุ่นปู่ผมแล้ว
ครับ
เดิมเนี่ยปู่เป็นข้าราชการกรมชล ส่วนซอสเนี่ยย่าทำซอสอยู่ที่ศรีราชา ปู่ไปตรวจงานแล้วก็เลยเจอย่าแล้วก็เลยชวนแล้วแต่งงานกันแล้วเลยชวนเลยชวนย่ามุกมาทำที่กรุงเทพแทน
อ๋อโอเค
แล้วก็เริ่มขายที่นี่แหละ
อืม มีทั้งหมดกี่สูตรมี
มีเผ็ดน้อยกับเผ็ดมาก
ครับ
อันนี้จะต่างกันที่พริกที่ใช้ ถ้าพริกเผ็ดมากจะเป็นพริกจินดาแดงล้วน ถ้าเผ็ดน้อยจะเป็นครึ่งครึ่งระหว่างจินดาแดงกับพริกชี้ฟ้า
อืม เกิดจากอะไรครับพี่ ที่แบบเอออยู่ๆมากลายไปเป็นแบบจุดเช็คอินมาคนมาทำคอนเทนต์มาทำอะไรกับซอสพริกของพี่ได้เนี่ย
อ๋อ เหมือนว่าศรีราชาเนี่ยมันไปดังที่เมืองนอกของเวียดนาม
อ๋อครับ
พอที่เวียดนามมันดังแล้วเนี่ยมีฝรั่งสนใจว่าเฮ้ยต้นฉบับมันมาจากไหนอะไรเงี้ย
ครับ
เขาเลยบินมาถึงเนี่ยมาขอถ่ายที่นี่ทำ YouTube แล้วคนดูเป็นล้านเลย
อืม เป็นอีกจุดหนึ่งนะทุกคนที่สามารถมาอุดหนุนกันได้มาชิมกันได้แล้วก็มาเช็คอินทำคอนเทนต์กันได้เพราะว่าตอนนี้กำลังดีกำลังดังเลย อีกร้านหนึ่งที่ไม่แวะไม่ได้ก็คือร้าน Chew Sweet and Brew นะทุกคนเป็นร้านที่แบบไม่ได้เป็นคาเฟ่โดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันจะเป็นร้าน two in one มีอาหารอีกอย่างหนึ่งที่คนไทยเราชอบกินมากๆแต่อันนี้จะพาไปดูว่าอาหารอันนี้คืออาหารอะไร นอกเหนือจากขนมเครื่องดื่มกาแฟแล้วก็มี non-coffee อิตาเลียนโซดามีทุกอย่างครบอีกอย่างที่จะบอกคือ two in one คือก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคนได้ทั้งกาแฟและก๋วยเตี๋ยวเรือในที่เดียวกัน ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปถ่ายแต่ละจุดของถนนเฟื่องนครที่น้องๆนักศึกษาเขามาตกแต่งให้ร้านนี้นี่จะเป็นรูปภาพวิวอย่างเงี้ยตอนคืนตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนหนังสือคล้ายๆเหมือนแบบใครมาเยือนก็จะมาเขียนตรงนี้ว่ามาหลงรักที่นี่ไปด้วยกันนู่นนี่นั่นอินดี้ชอบมากมันเป็นการตกแต่งที่ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นฝีมือน้องๆด้วยซึ่ง เยี่ยมเลย คือถนนเฟื่องนครเนี่ยคาเฟ่แต่ละคาเฟ่มุมการถ่ายรูปจะไม่เหมือนกันเช่นเดียวกับร้านชู Sweet and Brew ตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งที่แตกต่างจากสไตล์ฝรั่งเศสที่อินดี้พาไปตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เช็คอินได้ครับ ตอนนี้อินดี้อยู่ที่อัคราหนุมานสกายแบงคอกครับทุกคนชั้น หกสิบเอ็ด ตึก One City Center ข้างหลังอินดี้นี่ก็คือห้องสยามโซซ i ตี้นะทุกคนคล้ายๆมันเป็นเหมือนแบบเสิร์ฟ dessert afternoon tea ก็คือของหวานแล้วก็น้ำชากลางคืนเนี่ยก็จะเป็นบาร์อย่างเงี้ยที่มานั่งจิบนั่งอะไรได้จะมีเปียโนแล้วก็มีระนาดเล่น mix กันเหมือนแบบคนที่มาปาร์ตี้คนที่มา hang out เนี่ยมาชมจุดนี้เขาก็จะเล่นให้ฟังตรงนี้ที่นั่งตรงนี้เขาจะ X กับจิมทอมสันจิมทอมสันเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความแบบ ผลิตสินค้าที่มีความเป็นไทยในแบบ modern mix กันไป และมาเสิร์ฟแล้วนี่ก็คือเซตขนมไทย ของสยามโซซ i ตี้ที่นี่นะ ก็ต้องบอกมีหลากหลายเยอะแยะมากมายอย่างเช่นทองเอกขนมชั้นมีกรอกส้มซ่าแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายซึ่งตรงนี้ก็จะมีชาดอกไม้ด้วยคือเปิดมาเนี่ยทุกคนกลิ่นหอมเลย อร่อยไม่หวานมากทุกคน รสชาติกำลังดี พอเราทานชาแล้วอ่ะมันจะไม่ทำให้รู้สึกว่าเราหวานมากมันจะแบบเหมือนตัดได้กินข้าวกันนะมันจะอร่อยมาก เยี่ยมเลย อีกอย่างหนึ่งที่จะนำเสนอนะนี่ก็คือบัวลอย หอมหวานมัน อันนี้ก็คืออีกโซนหนึ่งเป็นโซนที่ไว้เช่าชุดนะเพื่อจะถ่ายรูป ซึ่งราคาชุดเนี่ยการเช่าชุดก็จะประมาณสัก หกร้อย บาท หรือถ้าเกิดชุดที่อยู่ข้างๆอินดี้เนี่ยชุดนี้เนี่ยก็จะ up ราคาขึ้นมาหน่อย หนึ่งพัน บาท แต่ว่าก็จะมี accessory แบบนี้รวมไปถึงชุดอันนี้ที่เด็กสามารถใส่ได้ที่เป็นธีมของหนุมาน ห้องที่อินดี้อยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าห้อง Bangkok Reflection นะ จะเป็นแบบล้อมรอบไปด้วยกระจก รวมไปถึงข้างหลังนี่ก็จะเห็นวิวกรุงเทพชัดเจนมากๆ จุดที่อินดี้ยืนอยู่ตรงนี้คือสามารถมองเห็นกรุงเทพได้ชัดมาก ตรงนู้นเป็นคุ้งน้ำบางกระเจ้านะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ใกล้ราชประสงค์อยู่เหมือนกันนะ แยกราชประสงค์เนี่ยตรงเนี้ย กล้องส่องทางไกลตรงนี้สามารถมองเห็นถึงสุวรรณภูมิได้เลย เดี๋ยวจะลอง test ดูนะว่าถึงจริงหรือเปล่า อยากจะบอกว่าเราสามารถมองเห็นสุวรรณภูมิได้จริงนะ ข้างหลังนั่นน่ะตามกล้องนี่เลย อยากจะให้ทุกคนมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง เพราะอินดี้ส่องมาแล้วแล้วก็เห็นจริงๆ ตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่งคือ Visual Sky Lantern นะทุกคนก็จะเหมือนห้องกระจกอีกห้องหนึ่ง แต่ว่าเขาจะมีกิมมิคในเรื่องของโคมไฟเนี่ยเยอะมาก โอ้โห จริงๆ เป็นร้อยอ่ะ เกินร้อยโคมได้อ่ะ แล้วเวลาเขาเปิดไฟเนี่ยมันก็จะสวยมากทุกคน มันจะแบบถ่ายคอนเทนต์ถ่ายรูปได้อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มเปิดไฟแล้วข้างหลังไอ้นี่เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยคือเปิดไฟแล้ว ต้องบอกว่าตรงนี้มันสามารถนั่งกินลมชมวิวได้ และดูวิวกรุงเทพได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราสามารถมาเช็คอินที่นี่ได้ มาแบบดินเนอร์กับแฟนที่นี่ก็ได้เหมือนกัน กลางคืนก็จะเป็นอีกแบบ กลางวันก็จะเป็นอีกแบบ อยากให้มากันเยอะๆนะครับ เพื่อนร่วมเดินทางของอินดี้ทริปนี้นะครับ คือเจ้า Toyota Camry เอช อี วี ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะ ออปชั่นแน่น ฟังก์ชันเต็ม เป็นรถยนต์ที่นั่งสะดวกสบายมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารอัตราเร่งก็ดีด้วย ช่วงล่างนุ่มสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบไร้สาย แท่นชาร์จมือถือแบบ Wireless แอร์แยก สาม โซน และระบบความปลอดภัยที่มีครบจัดเต็มที่สำคัญเนี่ย ประหยัดน้ำมันมาก เรียกได้ว่าลืมภาพลักษณ์เก่าๆ ของรถยนต์ Camry ได้เลย เติมเต็มทุกรสชาติกับ One Day Trip ที่กรุงเทพของอินดี้มาก ๆ นะครับทริปนี้ต้องขอขอบคุณ Toyota Camry เอช อี วี เพื่อนร่วมเดินทางของอินดี้ในวันนี้มาก ๆ เลย อย่าลืมติดตามอินดี้และ Drive to ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงสี่สิบห้าทางไทยรัฐทีวีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย